เข้ามาอยู่กันในรถ Toyota Hybrid เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กับหน้าจอตรงรุ่นครับ ระบบ Android ฮะ
สวัสดีครับ อยู่กับผมปอน Mirage ครับ วันนี้เราอยู่กับรถ TOYOTA CAMRY HYBRID ครับ กับหน้าจอตรงรุ่นระบบ Android ครับ งานติดตั้งจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามไปชมกันในรถเลยครับ
ครับเข้ามาอยู่กันในรถ Toyota Hybrid เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กับหน้าจอตรงรุ่นครับ ระบบ Android ฮะตัวนี้นะครับก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ขึ้นมาเล่นบนหน้าจอได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอย่างสักแอปหนึ่งครับ อย่าง YouTube ครับ YouTube นะครับก็มีคอนเทนต์ต่างๆ ให้เราเลือกรับชมมากมายครับ เดี๋ยวเราไปชมกันสักอันหนึ่งครับ YouTube ครับ เพิ่มลดเสียงจากพวงมาลัยได้ครับ ฟังก์ชันการทำงานเดิมๆทุกอย่างของรถยังอยู่เหมือนเดิมครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถแบ่งหน้าจอเล่นแผนที่ไปพร้อมๆกันได้ด้วยครับ
What's up? Every good girl needs a little love.
นี่ครับ Picture in Picture ครับ
Girl needs a little love. Every black boy needs a little love. If he put it down, I'ma pick it up, up, up. Can't you see it's just me and you?
นอกจากนี้นะครับทีวีออนไลน์เราก็สามารถรับชมได้ด้วยครับ
Panoramic view, that's my point of view, babe. All about me.
ทีวีออนไลน์นะครับ เราเข้าไปที่แอปพลิเคชันทั้งหมดนะครับ แล้วเราจะดูผ่านแอปAIS Play นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทีวี3579 ครับ เราสามารถดูแบบสดได้เลยครับ สะดวกสบายมากครับ กล้องมองหลังเดิมของรถนะครับ ยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมครับ ขึ้นมาแสดงผลที่หน้าจอใหม่ได้เลยนะครับ เส้นยังเลี้ยวเหมือนเดิมนะครับ มีเส้นบอกระยะถอยหลังเรียบร้อยนะครับ ท่านใดที่สนใจงานติดตั้งที่ลงตัวแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่ร้าน Mirage Audio ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมพบกันในวิดีโอถัดไปวันนี้ สวัสดีครับ
แช่กล่องนี้ยังดื่มกล่องนี้